สวัสดีครับ วันนี้ไปเจอกล่องบางอย่าง น่าจะเรียกว่าเป็นกล่องสมบัติเก่าเก็บหรือเปล่า อืม เพราะว่ากล่องที่ไปเจอมันฝุ่นมากเลยครับ ก็เลยเปลี่ยนกล่องเอาอันนี้มาใส่ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร อิชอิช เหรียญห้าใหญ่ ครุฑข้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อืม เหรียญห้าใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมก่อนหน้านี้เนี่ย นานแล้วแหละ ผมเคยบอกไว้ว่า เหรียญห้าเนี้ย เหรียญห้าใหญ่มีสองแบบใช่ป่ะ คือเป็น ครุฑที่อยู่ข้างๆ กับครุฑที่อยู่ตรงกลางหรือเรียกว่าเหรียญห้า ครุฑข้าง แล้วก็ ครุฑ กลางนะครับ ต้องขอโทษที่ผมติดอ่างไปนิดนึง ถ้าเป็นเหรียญห้า ครุฑ กลางเนี่ย จะมีราคาค่อนข้างสูงเลยแหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปเท่าไหร่แล้วนะ เพราะมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากครับ ดูว่ามีอะไรอีก อืม เหรียญหนึ่งบาท พันห้าร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นเรือสุพรรณหงส์ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย วิธีดูก็คือผู้สั้นผู้ยาวหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ ผมไม่แน่ใจนะ ลองไปดูคลิปเก่าๆดู มันจะมีผู้ที่ต่างกัน ถ้าใครมีกล้องส่องพระลองส่องดูครับ อืม อันนี้ก็เหรียญหนึ่งบาทสินะ อ่า เหรียญครุฑ ของแท้เลยทีเดียว สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งบาท เหรียญครุฑ นี่ค่อนข้างชัดเลยนะเนี่ย มองเห็นชัดเลย ไม่ต้องส่องไฟด้วย เหรียญพญาครุฑ ที่เห็นสีทองนี่ไม่ใช่เหรียญสองบาทนะ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ อันนี้เป็นห้าสิบสตางค์รุ่น ตราแผ่นดินครับ จริงๆมันมีหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย ดูจางๆไปนิดนึงนะ ยี่สิบห้าสตางค์ อ๋อ ยี่สิบห้าสตางค์ ตราแผ่นดิน อันนี้ล่ะ อุ้ย กับหัวกับหาง ห้าสิบสตางค์ ตราแผ่นดิน อืม เหรียญใหญ่ขนาดเท่าเหรียญสองบาทเลยมั้งนี่ อันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกรุ่นหนึ่งนะนี่น่าจะเป็นรุ่นเล็กกว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบหรอแล้วไอ้ตราไอ้นี่ ปีอะไรอ่ะยี่สิบห้าตังค์อันเนี้ย ขอดูปีพศนิดนึง โห ดูไม่ออกแล้วมั้งนี่ มีเหรียญไหนดูได้บ้างอ่ะ มีแต่เหรียญห้าสิบตังค์อ่ะที่ดูออกอ่ะ เอาเป็นว่าเดาว่าปีใกล้ๆกันแล้วกันเนาะ จางมากเลยนี่อะไร อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท ตราแผ่นดินครับ สองพันห้าร้อยห้าเหรียญใหญ่เหมือนกันนะสมัยก่อนอ่ะ <laughs> อ่านี้ก็เหรียญห้า ครุฑข้างอีกเหรียญหนึ่งครับ หาครุฑกลางไม่เจอเลยแฮะ อันนี้หนึ่งบาทแน่เลยจริงด้วย ตราลายแผ่นดิน อืม อันนี้ก็ครุฑกลางใช่ไหมครุฑข้าง เหมือนกัน มีอะไรอีกบ้าง อ่าเหรียญนี้ค่อนข้างพิเศษครับ เป็นเหรียญรัตนโกสินทร์สมโภชรัตนโกสินทร์ป่ะสองร้อยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าประเทศไทย มีรัชกาลที่หนึ่งกับรัชกาลที่เก้าครับ อันนี้น่าจะเก็บไว้นะหายาก ห้าสิบตังค์ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งครับห้าสิบตังค์อีกรุ่นหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อันนี้เหรียญหนึ่งบาทครุฑใช่ป่ะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดใช่ไหม เออใช่ มีอะไรอีกบ้างอ่ะหนึ่งบาททู่ ยี่สิบห้าตังค์ อ๋อนี่อีกรุ่นหนึ่งครับ ยี่สิบห้าสตางค์ โอ้ปีพศดูยากมากเลยจางหมดแล้วเนี่ย เหรียญหนึ่งบาท ตราแผ่นดิน อ๋อ อันนี้ผมถามคุณแม่แล้วว่าเอามาจากไหนว่าผมอ่านได้ตรงเนี้ยว่าเป็น New Penny หรือเปล่า เป็น C อะไรเนี่ย New Penny อะไรเนี่ยครับ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นรูปของ เรื่องเจ้าอลิซาเบธป่ะ จริงด้วยอลิซาเบธที่สอง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ไม่แน่ใจว่าเหรียญประเทศอะไรอ่ะ มีตราสิงโตด้วย นี่ผมถามคุณแม่แล้วว่าเหรียญนี้เหรียญอะไร แม่บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากประเทศอะไรนะ เพราะว่า เท่าที่คุณแม่ไปเนี่ย สมัยก่อนก็มีพวกสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย มาเก๊าที่เขาชอบไปกันอ่ะ อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเหรียญมาจากไหนเหมือนกัน ที่เหลือก็น่าจะเป็นเหรียญบาท เรือสุพรรณหงส์ เนี่ย ส่วนใหญ่ เหรียญเก่าๆถ้าจะเจอ ถ้าไม่ใช่ เหรียญหนึ่งบาทสุพรรณหงส์ก็เนี่ยครับ เหรียญตราแผ่นดิน อันนี้ถือว่า เจอมาเป็นกล่องที่สองแล้วนะ กล่องแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เจอที่บ้านนี่แหละครับ บนตู้เก็บของ เฮ้ยไม่ใช่ บนตู้ ตู้เสื้อผ้าของแม่ มีสองกล่อง คือสมัยก่อนอ่ะ เวลาเขาไปตลาดเขาจะใช้เหรียญใช่ป่ะ แล้วเวลามีเหรียญมาอะไรบางทีเขาจะใส่กล่องเอาไว้ เผื่อเวลาแบบซื้อของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เอาเหรียญมาใส่ เหมือนเวลาที่เรา เรา เราขับรถอะ แล้วเราเอา เอาเหรียญอะ มาใส่ไว้ข้างๆ ช่องเก็บเงินเพื่อแบบเวลาจะใช้ฉุกเฉินหยิบได้ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเก็บจนแบบนานมาก รู้สึกว่าในกล่องเนี้ยจะมีเหรียญพญาครุฑเยอะมากเลยนะ กล่องอันแรกอะ กล่องสมบัติอันแรกที่แม่ให้มา ไม่ว่ากล่องนั้นมีเหรียญนี้เยอะมากเลย เหรียญพญาครุฑสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีเยอะอยู่ ตอนนี้ด้วยความไม่อยากหายก็เลยเอากล่องที่มีเหรียญเนี้ยไปไว้ห้องพระหมดเลย เสริมสร้างบารมี คิดเองคิดเอง อืม อันนี้น่าจะเป็นอีกกล่องหนึ่งที่เจอ ถือว่าเป็นกล่องสมบัติเลย เดี๋ยวคราวหน้าจะมาดูกันว่าระหว่างการรื้อบ้านจัดบ้านเราจะเจอกล่องสมบัติอีกหรือเปล่านะครับ ว่าดูท่าทางแล้ว ที่บ้านคุณยายน่าจะมีเยอะอยู่ ต้องเรียกว่าอาม่าสินะ ที่บ้านบ้านแกมีของเก่าเยอะอยู่ ถ้าคราวหน้า ได้ไปแล้วก็ได้รื้อบ้านอีกจะหากล่องมาอีก นะครับ อันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ